เดี๋ยวนี้ก็นิยมกันมากนะคะ ในการใช้พญานาคตกแต่งสวนนะคะ นี่คู่นี้สวยงามมากๆเลยค่ะ ถ่ายรูปถ่ายรูป เพิ่งเคยได้ยินนะคะ ขายตึก ก็ตกใจอะไรขายตึกนะคะ มาดูก็คือต้นมะม่วง อันนี้ก็เป็นร้านขายพันไม้ใหญ่นะคะ พวกมะม่วง ทุเรียน ชมพู่ มะนาว ส้มนะคะ มะปรางก็มีค่ะ สวัสดีค่ะ Maai Story อีกเช่นเคยนะคะ เรายังอยู่ในสวนหลวงอยู่เลยนะคะ มันกว้างมากจริงๆนะคะ มาถึงโซนนี้นะคะ ก็มีต้นไม้อีกแล้วนะคะ มาชมต้นไม้อีกแล้ว ก็เป็นอะไรที่ดูเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อนะคะ สำหรับต้นไม้ ดูแล้วมีชีวิตชีวานะคะ แล้วก็ผ่อนคลายค่ะ ตรงนี้ก็เป็นซุ้มบัวกอบัวขายบัว สวนบัวนะคะ มีพันธุ์บัวต่างๆนะคะ จำหน่าย ราคาไม่แพงค่ะ ขอเปิดเพลงคลอเบาๆนะคะ เนื่องจากเพลงข้างนอกมันดังลอดเข้ามาค่ะ เยอะแยะเลยนะคะ ไล่ไม่ถูกเลยว่ามีพันธุ์ไหนบ้าง มาชมพร้อมๆกันนะคะ ใครจำได้บ้างว่ามีอะไรบ้างก็พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ ว่ามีต้นไม้อะไรที่ท่านเห็นนะคะ นี่อันนี้ดงสับปะรดสีเลยนะคะ กิ่งละสิบบาทก็มีนะคะ สับปะรดสี ขายถูกมากๆนะคะ สวนหลวงรเก้าก็เปิดเพลงเป็นระยะเลยนะคะ จะเป็นบทเพลงพระราชนิพนธ์นะคะ เป็นส่วนใหญ่เลยนะคะ เนื่องจากวันนี้เป็นวันที่ห้าธันวาคม <coughs> ต้นที่เห็นอยู่นี่เป็นต้นลั่นทมนะคะ ที่เขาผลัดใบแล้วนะคะ โป๊ยเซียน ต้นตะบองเพชร ต้นแคคตัส เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ หลากหลายเลยค่ะ มีให้เลือกซื้อกัน เดินชมกันมาเรื่อยๆค่ะ ทุกท่าน มาชมกันนะคะ มีเยอะเลยนะคะ ตั้งแต่เดินมานี่ยังไม่มีจุดสิ้นสุดเลยนะคะ วนไปเรื่อยเลย เฟื่องฟ้าก็หลายนะคะ หลายหลากสีเลยนะคะ มีสีแดง สีส้ม สีขาว สีชมพูนะคะ เดินมาเรื่อยๆนะคะ เดินมาเรื่อยๆ มาเห็นสับปะรดสีแล้วค่ะ เกิดอยากได้ขึ้นมานะคะ ลบเล้าจะให้ซื้อให้ได้เลยนะคะ ก็จะใครซะอีก คนใกล้ตัวเองนะคะ อยากได้สับปะรดสีค่ะ นี่ก็ดอกชวนชมต้นชวนชมนะคะ มีหลายสี สีชมพู สีแดงนะคะ สีขาว สีเหลืองนะคะ นี่ก็ยังเป็นต้นเล็กๆอยู่เลยนะคะ ก็ต้นละร้อยบาท ร้อยยี่สิบบาทนะคะ แล้วแต่ขนาดของเขานะคะ เขาฤาษีหนวดฤาษีก็งามงามนะคะ ต้นเยอบิล่าหลากหลายสีเลยนะคะ สีชมพู สีขาว สีส้ม สีเหลือง เยอบิล่านะคะ อันนี้ก็ต้นคริสต์มาสค่ะ ใครรู้จักบ้างคะ ดอกเล็กๆกระจุ๋มกระจิ๋มเนี่ยเรียกว่าดอกอะไรคะ กล้วยไม้ตระกูลหวายนะคะ ก็จะมีพวกมาดามนะคะ พันธุ์มาดามที่นิยมเอาไปปัก แจกันบูชาพระนะคะ ดอกเหลืองๆนี่ก็เป็นออนซีเดียมนะคะ เป็นหนึ่งในตระกูลหวายเช่นกันนะคะ ออนซีเดียมนี่จะทนมากนะคะ ออกดอกทน บางคนจะเรียกว่าตุ๊กตาเต้นระบำนะคะ ถ้าสังเกตดอกเขาดีๆ จะเหมือนกับตัวตุ๊กตา แล้วก็ใส่กระโปรงบานๆนะคะ บางคนก็เลยจะเรียกว่าตุ๊กตาเต้นระบำ นี่อันนี้ มาดามนะคะ พันมาดาม ยี่สิบบาทเองนะคะ กอละ ยี่สิบบาท นี่สวยมากนะคะ ออนซีเดียมช่อนี้
ถามได้ค่ะ อันไหนดีคะ
ดูก่อนได้ค่ะ นี่ไงก็สุดแล้วไปงั้นเราไปเดินฝั่งนู้นก่อน ร้อยยี่สิบบาทค่ะพี่ เอาไปเลยตัวละร้อย
นี่ก็เป็นสวนสมบัติพันไม้ แห่งที่สามนะคะ เป็นพวกมะม่วง เป็นไม้เสียบยอดนะคะ พวกส้ม ละมุด มะนาว มะม่วง สะพานนี้ นี่ก็เป็นของตกแต่งสวนนะคะ ตุ๊กตาน่ารักมากเลยนะคะ ตุ๊กตาที่เอาไว้ตกแต่งสวนนะคะ นี่หัวเราะร่าเริงเลยนะคะ กอดคอกันกลมเลยนั่นๆๆๆๆโอ้ยน่ารักนะคะ น่ารัก อันนี้เป็นของตกแต่งในสวนนะคะ ก็จะมีพญานาค มีพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะคะ อันนี้ก็เหมาะสำหรับไว้ตกแต่งสวนนะคะ นี่แก้วลิลลี่
หน้าบ้านมีแก้ว
ดอกใหญ่ๆ
อ๋อมีโม่หน้าบ้านมีโม่
แก้วลิลลี่ดอกใหญ่มากที่สุด
ดอกใหญ่จริงดอกมันลิลลี่เลย
ออกดอกบ่อยมากเดือนละสองครั้งนะคะ อันนี้คือขึ้นอยู่กับการบำรุงการดูแลรักษา การใส่ปุ๋ยเลี้ยงดู ใกล้จะถึงทางออกแล้ว เดี๋ยวจะไปเอารถแล้วก็กลับแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ